สวัสดีครับเพื่อนๆ 19:54 น.ครับวันอังคารที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ครับ ที่นี่ก็คือ ฟาร์มไส้เดือนอาจารย์วีระคำวิเศษครับเขามีไฟฉายครับทำอะไรกันครับมาดูซิดูที่เขาทำอะไรกัน อันนี้อาจารย์วีระกำลังส่องหาอะไรครับ
ดูไส้เดือนนี่ออกมาเต้นระบำมาเลยครับ
อ๋อจริงอ่ะไหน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 เอาดูสิ
เดี๋ยว
ครับครับ
ตรงนี้เยอะๆมัน
นอกจากเต้นระบำแล้วเขายังมีกิจกรรมอะไรอีกครับ
กิจกรรมผสมพันธุ์นะครับ
อ๋อผสมพันธุ์ในยามค่ำคืน เอาอะไรนะ AF ย่อมาจาก
ANC African Night Crawler ANC African Night Crawler
แปลว่า
ผู้คืบคลานยามราตรี
เดี๋ยวไปเห็นหน้าอาจารย์วีระนะครับโอเคนะครับ
ผู้คืบคลานยามราตรี
ดูซิว่า มันจะเต้นระบำแล้วก็ผสมพันธุ์กันจริงหรือไม่ อันนี้เป็นกระบะชุดทดลองนะครับ100 บาท100 บาท มีไส้เดือนอยู่10 ตัว ก็มีสังเกตได้ว่าจะมีอาหารมากมายนะครับเป็นอาหารเขาเรียกว่าขยะอะไรนะ เหลือใช้จากครัวเรือน
ขยะอินทรีย์
อินทรีย์อินทรีย์
แล้วก็มีมะละกอนี่เป็นอาหารเสริมให้มัน
ครับอาหารเสริม
ตอนนี้มันกำลังหลบแล้วเพราะว่าพอคนมายุ่งมันก็หนี
มารบกวนแล้วมารบกวน
ใช่
อ๋อ sample ก็ได้ครับ sample ก็ได้นะ
ได้
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่แหละตัวทำเงิน
อันนี้ วัยรุ่น
วัยรุ่น
อยู่ เพราะว่าตัวใหญ่เราขายไปเกือบหมดแล้ว
อ๋อก็ขายไปตัวราคาเป็นไงครับ กิโลละ
ก็ กิโลละ500อ่ะ
อ๋อแล้วรับซื้อมีรับซื้อไหมครับ
รับซื้อกิโลละ400
โอเคก็ได้ส่วนต่าง100เห็นบอกว่าส่วนต่าง100นี่ก็ไม่ได้ทำกำไรรู้สึกเอาไปแจกฟรีนี่จริงไหมครับ
ครับ ก็แจกผู้ที่สนใจที่จะ เข้าไป
เป็นสมาชิก
สนใจที่จะเลี้ยงว่างั้นอ่ะ อันนี้แจกสำหรับนักเรียน
คือ อันนี้ นักเรียน
ผู้สูงอายุพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะไปไหนครับพรุ่งนี้จะไปไหนครับผม
อบต.โรงเรียนผู้สูงอายุอบต.เหล่ายาวครับ
จังหวัด
เนี่ยจังหวัดลำพูนเนี่ย
ลำพูน
อำเภอบ้านโฮ่ง
แล้วนักเรียนนี่นักเรียนชั้นม.อะไรครับ
ไม่ใช่หมอหรอกครับเป็นการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ
อ๋อครับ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 
คือว่าผู้สูงอายุเขาเหงาว้าเหวอยู่กับบ้าน
ครับ
และบางทีก็เป็นโรคซึมเศร้า เลี้ยงไส้เดือนก็สนุกสนานหายซึมเศร้าแล้ว
สนุกสนานแล้วยังมีรายได้ด้วยเพราะอาจารย์วีระรับซื้อ
ครับ
นะครับ
ถ้าเขาเลี้ยงจริงมันก็
เฮ้ยนี่ไส้เดือนนี่ไส้เดือนยังไงเนี่ย
ไส้เดือนมีเยอะในนี้
ครับครับครับ
ก็ให้เขา10 ตัวเนี่ย
ให้ฟรี
ให้ฟรี
อ๋อนี่ที่ว่ากำไร100แหละจริงๆก็อันเนี้ยก็มาให้ตรงนี้
ครับ
ถือว่า ช่วยกันนะสนับสนุนกัน โอเคประมาณนี้นะ
ครับ
ขอจบการรายงานนะครับนี่สดจากจังหวัดลำพูนครับผม
โอเค ขอบคุณ